สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมกันอยู่ในขณะนี้ด้วยนะฮะ อยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผม Nut Ruangrut นั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะท่านผู้ชมอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่ของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลี ประจำวันอังคารที่ 11 และวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายนนะครับผมพุทธศักราช 2567 นี้นะฮะก็อย่างที่ได้บอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะผมที่ผมเพิ่งลงไปนะฮะในส่วนของการเปิดแพ็กร้านค้าลึกลับนะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวในส่วนของ2อีเวนต์เลยนะครับผมเพราะว่าก็เพิ่งจะมีเวลามาอัดคลิปเนี่ยแหละนะครับผมก็จะรวบแบบนี้ 2 in 1 เลยนะครับ มานะฮะมาเริ่มกันที่อีเวนต์แรกกันเลยนะครับผมที่เข้ามาเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับผมก็มีจี้ใหม่เข้ามาทั้งสิ้นเนี่ย3ชิ้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมีความสามารถอะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมารับชมกันนะครับมานะฮะนี่คืออีเวนต์ของวันอังคารก่อนนะครับผมที่เข้ามานะฮะ ก็จี้ชิ้นแรกนะครับผมจี้ชิ้นแรกอ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูชิ้นนี้เลยนะครับผมก็คือ Dark Monster ที่ถูกปลุกนั่นเองนะครับผมก็ความสามารถของจี้ชิ้นนี้นะครับก็คือเมื่อเราก่อสร้างนะฮะโอกาส 70% ที่เราจะทำการสร้างบล็อกเอฟเฟกต์พื้นที่แห่งความมืดขึ้นมานะผมยังพื้นที่หน้าหลังติดกัน1ช่องนะครับผมก็บล็อกเอฟเฟกต์ โลกมืดหรือบล็อกเอฟเฟกต์แห่งความมืดตัวเนี้ยก็ให้นึกถึงมีนาบล็อกเอฟเฟกต์ของมีนาได้เลยนะผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นบล็อกเอฟเฟกต์ของ OG นะผมเป็นแบบ original เลยนะฮะของมีนานะครับผมก็ ที่ หากว่านะครับผม ฝ่ายตรงข้ามไปตกนะฮะฝ่ายตรงข้ามไปตกก็จะ ทำ skill อะไรไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะบล็อกนั้นก็จะหายไปนะผมประมาณนี้เลยนะฮะนี่คือบล็อกเอฟเฟกต์แห่งความมืดนะฮะแล้วก็ทับด้านหลังนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส 60% นะครับที่เราจะสร้างแลนด์มาร์คตามฝ่ายตรงข้ามอย่างพื้นที่ที่ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ and ปิดท้ายนะฮะก็คือเมื่อเรามาถึงพื้นที่ของฉันในเดินของฉันโอกาส 55% ที่เราจะทอยลูกเต๋าต่อเพิ่มอีก1ครั้งนะผมแล้วก็ในตอนนี้จะทำการควบคุมลูกเต๋าเนี่ย 100% ด้วยกันนะครับอันนี้จี้ชิ้นนี้ก็มีบล็อกเอฟเฟกต์โลกมืดนะผมมีโดรนแล้วก็มีทอยต่อนะฮะนี่คือ Dark Monster นะครับผม ก็โอเคแหละนะฮะ ถัดมานะครับผมถัดมาอันนี้เป็นในส่วนของ Angel ตระกูล Angel บ้างนะครับผมมากันที่ Angel Call นะครับผมมากันที่ Angel Call ดีกว่านะฮะก็คือความสามารถแรกเนี่ยจะเหมือนเดิมเหมือนกับจี้ Dark Monster เลยก็คือเมื่อเราเนี่ยก่อสร้างโอกาส 70% นะครับผมที่จะสร้างบล็อกโลกมืดติดกันหน้าหลัง1ช่องนะครับผมแต่นะฮะมันเป็นความสามารถ call นั่นแหละนะที่อยู่ด้านหลังนะครับผมก็คือเมื่อเราสร้างหรือมาถึง Skyland นะโอกาส 33% ที่จะ Gyro Call นะครับผมซึ่งการ Gyro Call ตรงนี้นะฮะมันก็คือการเรียกนะครับผม การเรียก โดยไม่สนการป้องกันใดๆทั้งสิ้นเลยนะผมก็คือจะดึงมาเลยทันทีนะผมจะดึงทั้งแถวเลยนะนี่คือ Gyro Call นะฮะจะทำการดึงมาเลยนะไม่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะมีการป้องกันการโจมตีใดๆก็ตามนะผมหรือจะแม้กระทั่งโล่นะผมก็จะไม่สามารถป้องกันได้ด้วยนะครับนี่คือ Angel Call นะฮะ ถัดมาก็เป็น Angel Draw นะครับผม Angel Draw ก็คือความสามารถ ก็เหมือนเดิมเลยนะผมอันแรกก็คือสร้างบล็อกโลกมืดนะฮะ 70% นะครับผมยังพื้นที่หน้าหลังติดกัน1ช่องนะฮะแล้วก็ความสามารถที่เปลี่ยนไปก็คือด้านหลังนั่นแหละนะครับผมก็คือเมื่อสร้างหรือมาถึง Skyland โอกาส 33% ที่ Gyro Draw นะครับผมซึ่งการ Gyro Draw ตรงนี้นะครับผมก็ให้นึกถึงในส่วนของกระต่ายของดาน่าที่เป็นจี้ลิงเลยนะครับผมก็คือจะทำการดึงนะผมฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะ6ช่องนะผมหน้าหลัง6ช่องเนี่ยนะฮะจะทำการดึงมาเลยนะครับผมโดยไม่สนการป้องกันใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับนี่คือ Gyro Call แล้วก็ Gyro Draw นะที่เป็นเวอร์ชัน Angel นะครับผมก็เนี่ยแหละนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับวิธีการหาของทั้ง3ชิ้นนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยสูตรการหาก็คือ 8 6 48 เลยนะก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการเปิดหาจี้ลูกโป่ง A นะผมทั้งสิ้น6ชิ้นเพื่อนำมาสุ่มลุ้นนะฮะเป็นในส่วนของลูกโป่ง S เนี่ยสุ่ม1หรือ2ชิ้นนะครับผมสะสมครบ8ชิ้นนะก็รับไปเลยนะผม Angel Call Angel Draw นะฮะแล้วก็เนี่ย Dark Monster นะครับผม หรือหากท่านผู้ชมเนี่ยสะสม25ชิ้นนะก็รับไปเลยนะผมแมงกระพรุนนะฮะโดรนแมงกระพรุนนั่นเองนะครับผมก็25ชิ้นเลยนะมันก็เยอะมากๆเลยนะครับผมก็สุดยอดไปเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะมีในส่วนของมอเตอร์ไซค์หุ่นกระบอกนะผมมีมอเตอร์ไซค์หุ่นกระบอกนะฮะแล้วก็มีปืนฟองสบู่โลกมืดนะครับผมอันนี้ก็เนี่ยเมื่อก่อสร้าง 70% สร้างโลกมืดนะผมแล้วก็ป้องกัน debuff 65% นะฮะแล้วก็มีกักขัง 80% ด้วยหากฝ่ายตรงข้ามตกยัง landmark นะครับผมนี่คือปืนฟองสบู่โลกมืดนะฮะ แล้วก็มีโดรนชุดกันฝนนะครับผมโดรนชุดกันฝนนะฮะก็มีโดรน 60% นะครับผมมีการ debuff 65 แล้วก็มีในส่วนของการกักขังฝ่ายตรงข้ามนะผมหากว่าเราตกยังพื้นที่ของฉันในของฉันนะครับ แล้วก็จี้ชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นบัตรเชิญ ฟองสบู่กระต่ายนะครับผมบัตรเชิญกระต่ายนั่นเองนะก็เนี่ยแหละ 85% นะผมจ่ายเงินค่าพลังพื้นฐาน 70% เนี่ยเพื่อทำการ เรียกตัวฝ่ายตรงข้ามนะครับผม1คนนะฮะมายังแลนด์มาร์คของเรานะผมแล้วก็เมื่อ ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตกยังแลนด์มาร์คของเราเนี่ย 80% กักขังนะครับผมแล้วก็ and ก็คือหากเราไปตกยังพื้นที่ของเราเนี่ยนะครับผมก็จะได้รับ Marble คืน 130% ของค่าก่อสร้างนั่นเองนะครับนี่คือจี้ทั้งหมดที่เข้ามานะผมในอีเวนต์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะฮะ ก็จะหมดวันที่18นะผมหมดวันที่18พร้อมกันกับในส่วนของอีเวนต์จี้เลยนะผมก็คืออีเวนต์ในส่วนของ ชูริเคนซากุระนั่นเองนะครับผมก็ความสามารถนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเมื่อเรานะผมเมื่อเราตกยัง ขออภัยครับผมไม่ใช่นะก็จะเปลี่ยนไปก่อนนะผมเอาความสามารถซากุระก่อนเลยละกันนะฮะก็คือเมื่อเราก่อสร้างนะครับผมเมื่อมีการก่อสร้างผมย้ำไว้แบบนี้ดีกว่าก็คือเมื่อมีการก่อสร้างใดๆนะผมไม่ว่าจะตัวเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะฮะโอกาส 60% นะครับผมที่จะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์ซากุระบนพื้นที่ติดกันเนี่ยหน้าหลัง 1 ช่องนะครับผมก็ความสามารถก็หากเราตกก็จะทำการสร้างแลนด์มาร์กนะผมหากฝ่ายตรงข้ามตกก็จะสร้างแลนด์มาร์คให้เราเหมือนเช่นเดียวกันนะครับผมประมาณนี้หากว่าบล็อกนี้อยู่กับพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามก็จะอัปเกรดให้เป็นแลนด์มาร์คหรือถ้าบล็อกเอฟเฟกต์นั้น อยู่บนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามก็จะทำการป้ายสีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ประมาณนี้นั่นแหละสำหรับบล็อกของซากุระนะฮะแล้วก็ทับด้านหลังก็เป็นจี้ไม่ใช่เป็นจี้ขออภัยครับผมก็เป็นความสามารถ signature ของชูริเคนทั่วไปนะครับผมก็คือเมื่อมาถึงแลนด์มาร์คหรือสกายแลนด์ของฉันโอกาส 80% นะครับผมที่จะสร้างเครื่องหมายให้กับฝ่ายตรงข้ามในแถวนะครับผมแล้วก็ทำการเรียกตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมายังแลนด์มาร์คหรือสกายแลนด์ของเรานะครับแล้วก็ and ก็คือนะผมเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันเนี่ยโอกาส 85% ที่ teleport ไปยังแถวของฝ่ายตรงข้ามที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทนั่นเองนะครับนี่คือ ชูริเคนซากุระนั่นแหละนะก็เอามา adapt กันง่ายๆนั่นแหละนะในใจความนะครับผม ก็ เนี่ยแหละนะนี่คืออีเวนต์ของชูริเคนซากุระเลยนะผมก็วิธีการหาก็ใช้เพชรล้วนๆครับผมเป็นกล่องสุ่ม super premium พิเศษนะผมเพราะว่าของดองเนี่ยมันอยู่ในส่วนของจี้ทั้ง3ชิ้นที่ผมได้รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะ ก็นอกจากนี้นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็นอกจากชูริเคนซากุระแล้วก็จะมีโดรนซากุระด้วยนะครับผมเนี่ยมีโดรนซากุระนะครับผมเนี่ยก็ฝ่ายตรงข้ามสร้าง 60% สร้างแลนด์มาร์คตามนะครับผมแล้วก็มีสร้างบล็อกเอฟเฟกต์ซากุระแล้วก็ได้รับ marble คือ 130% ของค่าก่อสร้างนะครับ มีแปลนซากุระนะครับผมก็สร้างสามอาคาร 60% ย้ายกลับมาในตำแหน่งที่ยืนบวกเพิ่มอีก 20% ไม่แสดงผลแล้วก็สร้างบล็อกเอฟเฟกต์ซากุระ 60% นะครับแล้วก็มีหมัดแมวเหมียวนะครับผมหมัดแมวเหมียวก็เป็นบัตรเชิญนะครับผมมีเป็นบัตรเชิญ 85% นะฮะแล้วก็มีในส่วนของ เมื่อทอยผ่านนะผมเมื่อทอยผ่านเนี่ยนะฮะก็ 70% ก็จะสาปให้เป็นแมวนะผม เป็นหุ่นแมวเหมียวนั่นแหละนะแล้วก็ and ก็คือป้องกัน debuff 65% นั่นเองนะครับนี่คือจี้ หมัดแมวเหมียวนะผมหมัดแมวเหมียวที่เข้ามานะฮะแล้วก็มีแมวเหมียว devil นะผมจี้ชิ้นนี้ก็เป็นจี้recommend สำหรับการตีบอสเลยนะฮะก็คือเมื่อเราตกยังพื้นที่ของฉัน ใน turn ของฉัน 60% นะผมที่จะแปลงฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นแมวเหมียวนะครับผม หุ่นแมวเหมียวในแถวนะครับแล้วก็มี ตกยังแลนด์มาร์คนะครับผม 65% ก็จะได้ ก็จะทำการ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ debuff ห้ามยกเว้นนะครับผมเนี่ยแหละนะแล้วก็มีเพิ่มค่าผ่านทาง 200% ด้วยนะครับนี่คือแมวเหมียว devil นะฮะแล้วก็มีในส่วนของ super shield นะครับ super shield พื้นที่กุหลาบนั่นแหละนะ super shield กุหลาบนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ draw มี พื้นที่เป็นกลางน่ะนั่นแหละนะครับผม ไม่ใช่พื้นที่เป็นกลางสิต้องเรียกว่าพื้นที่ป้องกันพื้นที่ป้องกัน2นะผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นการ call นะครับผมการ call นั่นเองนะฮะ เป็น Angel Call นะครับผม ไม่ใช่เป็น Angel สิต้องเรียกว่า นั่นแหละนะครับผมโอ้โหมันก็ความสามารถมันเยอะนั่นแหละนะครับผมเป็นพื้นที่ป้องกันนะฮะแล้วก็มีเนี่ยบัตรเชิญไม่ใช่บัตรเชิญเนี่ยต้องเรียกว่า กุหลาบนะมันมีเนี่ยนะครับผมบัตรเชิญ call นะครับนี่แหละประมาณนี้แต่ความสามารถมันไม่ใช่บัตรเชิญนะฮะมันก็คือพื้นที่ป้องกันแล้วก็การรอนั่นแหละนะครับผมอันนี้การรอนะก็คือทั้งแถวนะผมถ้า call ก็คือ6ช่องนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ แล้วก็ในส่วนของปืนฉีดน้ำนะครับผมปืนฉีดน้ำฉลามนะครับผมปืนฉีดน้ำฉลามนะฮะ ตรงนี้ก็ 70% สร้าง block effect ละอองน้ำกระเซ็นนะฮะแล้วก็สาบฝั่งตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมแล้วก็มียันเงาเรียกตัวนะครับผมโอ้จี้ในอีเวนต์เยอะมากเลยนะครับผมก็เนี่ยแหละยันเงาเรียกตัวนะฮะสร้าง เมื่อก่อสร้างหรือว่าตกยางแลนด์มาร์คเนี่ย 70% สร้างร่างเงานะครับผมแล้วก็เมื่อเราตกยางแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามเนี่ย 50% ย้ายกลับมาในตำแหน่งเงาแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็เมื่อตกยังร่างเงานะผม 75% จะเรียกตัวฝั่งตรงข้ามมานะครับ ถัดมาก็เป็นโดรนชุดกันฝน super shield เวอร์ชัน1และ2นะครับผมอันนี้ก็เนี่ยมี super shield นะมีโดรนแล้วก็มีในส่วนของยกเว้นทางผ่านทางนะฮะแล้วก็ ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้สุดภายในแถวนะผมจำกัด2ครั้งนะเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับส่วน super shield เวอร์ชัน2นะครับผมก็จะเปลี่ยนจากตกเมืองเมื่อกี้นะครับผมตกเมืองแล้วยกเว้นทางผ่านทางเนี่ยจะเป็นในส่วนของบัตรเชิญเรียกตัวนะครับ ก็เนี่ยแหละนะที่อีเวนท์ที่เข้ามานะผมหา9ชิ้นทั้งหมดเลยนะโดยวัตถุดิบหลักก็คือเนี่ยกุหลาบ A นะครับผมกุหลาบ A 6 ชิ้นเลยนะฮะก็นำมาสุ่มลุ้นนะครับเป็นช่อกุหลาบ S นะครับผมสุ่ม1หรือ2ชิ้นนั่นเองนะครับ มันอาจจะไวไปนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องเผื่อไว้นั่นแหละนะเพราะว่าเดี๋ยวเมมเต็มอีกนะครับผมอันนี้ก็ต้องเร่งนิดนึงนะผมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็มากันที่อีเวนต์ของตัวละครกันบ้างนะยังไม่หมดนะผมถึงได้บอกว่าเนี่ยแหละมันต้องไว high speed นิดนึงนะครับผมก็มีตัวละครเข้ามาใหม่ใน1ตัวนะครับผมก็คือน้องฮันเตอร์พริวนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครน้องกันนะครับผมว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับ มา สำหรับตัวน้องฮันเตอร์พริลนี้นะครับผมความสามารถที่ติดตัวนะฮะก็คือเมื่อเราก่อสร้างสกายแลนด์โดยตรงนะผมเอฟเฟกต์สภาพอากาศหิมะหนางดงามเนี่ยจะทำการแสดงผลนะครับผมก็ หิมะหนางดงามตรงนี้ก็ ชไนเดอร์หรือซอนอาร์นะครับผมให้นึกถึงตรงนี้เลยนะฮะก็คือ หิมะหนางดงามเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของ skill สภาพอากาศหิมะอยู่แล้วนะครับผมก็คือจะไม่สามารถป้องกัน skill ดึงหรือ skill เรียกของตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะได้นะครับผมก็ skill ขโมย marble ก็จะไม่สามารถแสดงผลได้นะยกเว้นตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะนะครับแล้วก็จะทำการเก็บเพิ่มค่าผ่านทาง 200% ด้วยนะครับผมรวมไปถึง เมื่อมาถึงพื้นที่ของตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะเนี่ยนะ skill ยกเว้นห้ามผ่านทางก็จะไม่แสดงผลด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าตัวละครที่มี skill สภาพอากาศหิมะถูกโจมตีก็จะไม่สามารถ ป้องกันหรือยกเว้นการแสดงผลได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่คือความสามารถของสภาพอากาศหิมะนะก็พยายามย้ำหลายๆรอบนะครับผมเพราะว่า มันทั้งปีเนี่ยนะครับผมตลอดปีเนี่ยคาดไว้ได้เลยนะผมว่าจะมีตัวละครสภาพอากาศเนี่ยมารัวๆนั่นเองนะครับผมตลอดปีนั่นแหละนะครับผมก็จะเป็น meta ของสภาพอากาศหิมะอ๋อขออภัยครับผมจะเป็น meta ของสภาพอากาศนั่นแหละนะตัดหิมะทิ้งไปนะครับผมโอเคนะฮะ แล้วก็ทับด้านหลังนะครับผมทับด้านหลังนะฮะก็คือโอกาส 65% นะผมที่จะยกเลิก skill ปิดผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ and ก็คือเมื่อสร้างหรือมาถึง landmark หรือ skyland ของเราโอกาส 70% เลือกพื้นที่เพื่อติดตั้งด่านตรวจนะครับ แล้วก็ถัดมาที่ skill ติดตัวกันบ้างนะครับผมก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋าโอกาส 90% นะครับผมที่เราจะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์พื้นที่ละอองน้ำกระเซ็นนะครับผมก็คือเมื่อเราทอยไปปั๊บเหมือนก็จะมีบล็อกละอองน้ำกระเซ็นมาตามปกติเลยนะครับผมยังพื้นที่ระยะที่เราทอยได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋า double นะผมรับ marble 120% ของเงินเดือนไปเลยนะฮะก็ ตัวละครน้องนะมันจะออกมาใน way แบบเหมือนไฮบริดนะถ้าว่ากันตรงๆมันออกไป way ไฮบริดนะครับผมก็ ล้มก็ได้วิกก็ดีนะครับผมหรือแม้กระทั่งการสร้าง skyland แบบSkyland Victory อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมเป็นไปได้เลยนะฮะก็สำหรับ skill Evo มันก็ยิ่งส่งเสริมไปอีกนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark โอกาส 60% นะผมที่จะสุ่มยิงระเบิดตามใจชอบนะผมบนพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับผม มันไม่ได้ล้มเลยนะมันออกไปวิกซะด้วยซ้ำนะครับผมเนี่ยนะฮะก็โอ้โห ยากนะมันเล่นยากนะผมเพราะว่าถ้าไปเจอในส่วนของตัว meta อย่างแบบเมลิซ่าเอยตัวชไนเดอร์เอยตัวดาน่าเอยก็ขิดแหละครับผมอันนี้ก็น่าจะแบบตัวไว้เล่นแบบคลายเหงาให้แก้เบื่อประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะ ก็สำหรับในส่วนของ costume นะผม costume ของน้องนะฮะก็จะ มีเพิ่มเติมขึ้นมานะก็คือเมื่อเราก่อสร้างนะผม 70% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดในแถวนะครับผมแล้วก็ and นะฮะก็คือ 75% เนี่ยป้องกัน skill การเคลื่อนย้ายอัญเชิญของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อสร้าง 70% ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดในแถวเหรอ น่าจะมาเนี่ยแหละนะ ผมว่าไม่น่าไฮบริดแล้วน่าจะล้มขออภัยครับ น่าจะ victory เต็มตัวแล้วนะผมว่านะครับผมโอ้โหมันก็ไปเววิกได้เลยนะ ถ้าว่ากันตรงๆเนี่ยถ้าเพิ่ม skill costume มาเนี่ยนะครับผมโอ้โห ตัววิกเหรอ น่าสนใจดีนะ น่าสนใจนะครับผมก็โอเคนะครับผมนี่คือความสามารถของน้อง Hunter พริว ทั้งเวอร์ชันปกติแล้วก็เวอร์ชันมี costume ด้วยนะครับผมสำหรับวิธีการหานะครับผมวิธีการหาก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการเปิดนะครับผมเปิด ในส่วนของ ไม่ใช่วิธีการเปิดสิก็ต้องเรียกว่าวิธีการอัปเกรดนะครับผมก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการ เปิดหานะครับผมการ์ดวัตถุดิบนะครับผมโดยมีการ์ดวัตถุดิบตั้งต้นก็คือน้องพริว S นี่แหละนะครับผมเลเวล10นะฮะ เสร็จแล้วนะผมจะต้องมาทำการเปิดหาโดยใช้การ์ดวัตถุดิบ A บวกก็คือเนี่ยจี้แมว A บวกตรงนี้นะผมนำมาอัปเกรดการ์ดใบนี้ให้เต็มเลเวล25นะผมก็จะรับเป็น จี้ปืนนะผมปืนไอ้ตรงเนี้ยปืนหนามตัวนี้ S บวกนะผมแล้วก็มาเป็นการ์ด S level 1นะผมเหมือนในส่วนของรูปแบบของการอัปเกรดของตัวละครประจำเดือนเลยใช่ไหมล่ะครับ เสร็จแล้วสะสมครบ 3 ชิ้นนะผมสะสมครบ 3 ชิ้นก็รับน้อง Hunter พริวไปเลยนะครับผมเนี่ยนะ3ชิ้นนะครับผมแล้วก็2ชิ้นก็จะเป็นนารีแล้วก็พริวนะผมพริวฮิลดาเกรตาแล้วก็เกรตากระดาษนะผมหาแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับผม ย้ำว่าแค่ใบเดียวนะผมก็ปิดได้แล้วนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยผมถ้าจะหาจริงๆนะหาเกรตากระดาษนะผมเพราะว่ายังไม่มีนะผมยังไม่มีตัวน้องเลยนะก็เก็บไว้สะสมนั่นแหละนะผม แต่ครับผมแต่หากท่านผู้ชมนะครับผมเล่น 11 ตานะครับผมแค่เล่น 11 ครั้งในพื้นใน map ใดก็ได้นะในแผนที่ใดก็ได้นะผมภายในระยะเวลาถึงวันที่ 17 มิถุนายนก็คือวันจันทร์หน้านะผมแค่ 11 ตานะผม รับน้องฮันเตอร์พริวไปเลยนะครับผมรับไปเลยนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ อัญมณีอันตรงนี้ด้วยสี่เหลี่ยมก็คือฟื้นฟูนางฟ้า 90% นะผมแค่ 11 ตาเท่านั้นนะครับผมก็รับไปได้เลยนะก็ไม่ต้องมาหา 3 ชิ้นอะไรใดๆนะครับผมโอ้โหอันนี้ก็คือเนี่ยมันแค่ 11 ตาแล้วระยะเวลามันเท่าไหร่ล่ะเนี่ยนะครับผมมันวันนี้ที่ผมอัดก็คือวันศุกร์ที่ 14 นะครับผมโอ้โหเวลาเหลือเฟือเลย 11 ตานะครับผม ก็โอ้โหเนี่ย ก็เหมือนแจกเหมือนแจกนั่นแหละนะ feel นั่นเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ เนี่ยแหละนะส่วน event costume ก็เหมือนเดิมเลยนะผมก็ทำการเปิดหาการ์ดได้ A นะผมอัปเกรดให้เต็มนะโดยใช้การ์ดได้ A ด้วยกันเองนะผมอัปเกรดเป็นได้ S นะรับการ์ดเป็นได้ S นะผมสะสมการ์ดได้ S ครบ 7 ชิ้นนะก็รับ costume ของน้อง Hunter พริวไปเลยนะแล้วก็ 4 ชิ้นเป็น นารีนะครับผม3ชิ้นเป็นพริวเวอร์ชันธรรมดานะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับผมแล้วก็ มีฮิลดาด้วยนะครับผมแล้วก็ชิ้นหนึ่งนะผมจะเป็น costume ของน้องเกรตานะครับเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นะฮะ ก็เนี่ยแหละนะโคตรโอ้โหมันเหมือนมาเป็นทางทีมงานเหมือนจะคิดอีเวนต์มาเหมือนคั่นเวลาเหมือนแบบ อาจจะกลัวแบบแพ็คของดองตัวละครของแบบผู้เล่นอาจจะดองจนเจ๊งไปแล้วอาจจะหมดอายุไปแล้วนะก็เลยปล่อยอีเวนต์ตัวละครมาให้ได้แบบเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆมึงก็ใช้ แพ็คการ์ดของดองของมึงไปก่อนละกันอะไรประมาณนั้นแหละนะเพราะว่านี่คือก็กลางเดือนนะผมมันตัวละครกลางเดือนนั่นแหละนะฮะ สำหรับอีเวนต์อื่นๆอีเวนต์อื่นๆนะครับผมที่ มีเข้ามานะครับผมก็จะมีอีเวนต์เล่นนะครับผมอีเวนต์เล่นทั้ง5ตัวละครนะครับผมก็คือแบบิน่านะครับผมแฮปปี้คิมุนชไนเดอร์ดาน่าแล้วก็ในส่วนของตัวเมลิซ่านะครับผมเล่นแค่3ตาเท่านั้นนะครับผม3ตาเท่านั้นนะฮะก็จะรับตัวในส่วนของ กล่องสุ่มนะผมกล่องสุ่มแร่เพชรนะสุ่ม100ถึง 1,000 นะผมแร่เพชรแล้วก็ในส่วนของการ์ดอัลบั้มนั่นเองนะครับผมทั้ง5ตัวเลยนะครับผมส่วนผมมีแค่3ตัวผมก็เล่นแค่3ตัวนั่นแหละนะฮะชไนเดอร์แล้วก็เมลิซ่าไม่มีนะครับผม แล้วก็ถัดมานะผมอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ฟาร์มการ์ดอัลบั้มล้วนๆเลยนะผมก็จะเป็นการในส่วนของชนะนะผมคูณ2คูณ3คูณ5นะฮะ Triple Victory Live Victory แล้วก็ Tourism Victory นะครับผมก็จะรับไปเลยนะฮะการ์ดนะครับผม Super Premium นะครับอัลบั้ม Super Premium ตรงนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์เล่นนะครับผมอันนี้ต้องชนะนะครับผมตอนนี้ต้องชนะทั้ง5ตัวละครนะผมก็จะมีเมลิซ่าก็5ตัวละครนี้เลย <laughs> นี่แหละนะครับผม เมลิซ่าดาน่าชไนเดอร์แฮปปี้คิมูแล้วก็แบมิน่านะ5ตัวเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะก็แยกกันไปเลยนั่นแหละนะครับผม โอเคนะฮะเนี่ยแหละนะที่เข้ามานะผมแล้วก็ ทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับอีเวนท์ที่เข้ามาเมื่อวันที่11นะทางทีมงานก็จะแจกนะครับผมทุกวันนะครับผมเนี่ย ของฉลองครบรอบ11ปีแจกแบบนี้ทุกวันเลยนะจนถึงวันที่18นะผมเนี่ยก็จะมีแสงนะผมแสงแห่งเกียรติยศแตก A บวกนะผมมีแสงสำหรับอัปเกรดเป็น G Evo นะผมเนี่ยมีกล่องสุ่ม ขออภัยครับเป็นกล่องสุ่ม super premium จี้นะผม3ชิ้นนะแล้วก็มีเศษ สำหรับอัญมณี ดวงดาวนะครับผม A บวกนะฮะกล่องแพ็กตัวละคร super premium แร่เพชร 1,111 นะฮะผมเพชร111กุญแจสุ่ม ลูกอมดาว5ชิ้นลูกอม ผงลึกลับ100นะผมลูกอมดาว200แล้วก็มีเงินนะมีทอง 100,000 นะครับผมก็แจกทุกวันนะผมแล้วก็มี buff นะฮะมี buff เนี่ยลูกเต๋า double นะผมการ์ดนางฟ้านะฮะแล้วก็คู่ขี้นะฟรีนะผมแล้วก็มี ลดราคานะผมลดราคาอัปเกรดทองอัปเกรดจี้อัปเกรดตัวละครอัปเกรดจี้ขออภัยนะครับผมแล้วก็ แจกจี้ฟรีด้วยนะครับผมอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับผมก็ความสามารถของกล่อง อันนี้เป็นเค้กก่อนเอาเป็นเค้กก่อนละกันนะครับผมก็คือก่อสร้างนะครับผม 60% สร้างบล็อกโลกมืดนะฮะ บนพื้นที่ติดกันหน้าหลังใน1ช่องนะครับผมแล้วก็มีสร้างโล่ super shield นะครับผม 55% นะฮะบวกเพิ่มอีก 10% เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็สร้างได้สูงสุดใน2ขั้นนะครับผมนี่คือเค้กครบรอบ 11 ปีนะแล้วก็กล่องของขวัญของซูกินะครับผมซูกิตรงนี้ก็จะเป็นสร้างบล็อกโลกมืด 60% นะฮะแล้วก็มีแปลน 60% นะผมไม่ออกบวกเพิ่มอีก 20% นะฮะไม่แสดงผลนะครับผมนี่คือโอ้นี่ขนาด กล่องจี้แจกนะครับผมเนี่ยจี้แจกทั้ง2ชิ้นก็ว่าโหดนะครับผมสำหรับแบบผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งแบบผู้เล่นแบบ กลับมาเล่นอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้ตามทันได้แหละมั้งนะ <laughs> แล้วก็มีเนี่ยนะครับผมสุ่มทุกวันนะก็เนี่ยเป็นแร่เพชร 1,111 หรือจะเป็นเพชร 111 เพชรนะครับ ก็เนี่ยแหละนะนี่คืออีเวนท์ที่เข้ามาใหม่นะผมตลอด2อีเวนต์นี้นะฮะแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะผมก็คือชนะนะผมแล้วก็เล่นนะฮะก็คือเนี่ยแหละลีกเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยแหละนะครับผมไม่ใช่ season server นะ season server เนี่ยมันอีกอันหนึ่งนะครับผมก็คือเล่นไปนะครับผมชนะ10ตาแล้วก็เล่น10ตานะก็สุ่มไปเลยนะผมแร่100ถึง 1,000 นะครับผม อันนี้แค่เล่นนะ10ตาอันบนนะครับผมส่วนอันล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของชนะนะครับผมก่อนก็จะมี แร่เพชร200นะครับผมถึง 1,000 แล้วก็ลูกบาศก์เลเวล4เลเวล5แล้วก็กุญแจนั่นเองนะครับผมก็จะสุ่มแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีกล่อง สำหรับ Happy Birthday นะผมเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยส่ง clover ทองนะผมเนี่ย clover ทองนะผมใบหนึ่งนะฮะนี่คือ1ครั้งต่อระยะเวลากิจกรรมนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่ง clover เขียวนะครับผม clover เขียวทุกวันนะผม10ครั้งนะฮะ ส่ง10ใบต้องเรียกว่าแบบนี้ละกันส่ง10ใบนะครับผมจำกัด1ครั้งต่อวันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนเกมเศรษฐีเกาหลี2นะครับผมเกมเศรษฐีเกาหลี2นะหากท่านผู้ชมยังจำได้อยู่นะครับผมก็คือผมเนี่ยอัดคลิปไปแล้วคลิปเดียวเลยจริงๆนะสำหรับการเล่นของเกมเศรษฐีเกาหลี2นะผมเอาตรงๆคือมันเป็นเกม ถ้าในมุมที่ผมเล่นเซิร์ฟไทยมาก่อนเนี่ยแหละนะก็เล่นแป๊บเดียวก็เลิกนะถ้าพูดตรงๆนะผมมันไม่ถูกจริตจริงๆนะถ้าว่ากันตามตรงก็คือ ประกอบกับฝั่งนั้นก็น่าจะไม่ได้อัปเดตนานแล้วแหละนะโอ้ฝั่งนั้นก็คือ Pay to Win แบบสุดขั้วแบบมากๆเลยนะครับผมมันเกิดความเหลื่อมล้ำกันเกินไปแหละว่ากันตรงๆนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูภาค2แหละนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับฝั่งเกาหลีเขานะครับผมก็กิจกรรมนี้เนี่ยสำหรับในส่วนของคนเกาหลีเท่านั้นนะครับผมคนไทยหมดสิทธิ์นะบอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะครับผมจบนะฮะแค่นี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะก็ เนี่ยแหละนะนี่คือการสรุปรวบรวมอีเวนท์ที่เข้ามาทั้งหมดนะครับผม2อีเวนต์เลยนะก็รวบ 2 in 1 ไปเลยนะครับผมก็ ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ละกันนะผมหากพูดเร็วไปหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าอันนี้ก็ต้องทำเวลาด้วยนะเผื่อเมมโทรศัพท์เต็มนะครับผม <laughs> เนี่ยแหละนะก็ไม่อยากมาอัดใหม่อีกรอบนึงด้วยนะครับผมก็เนี่ยแหละนะโอ้25 นาทีแล้วนะครับผมเดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับผมพบใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ